มาชมการแข่งขันในวันนี้กันครับ นี่เป็นแมตช์ที่แฟนบอลตั้งตารออย่างมากครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มการแข่งขันแล้วครับ จ่ายสั้น จ่ายสั้น จ่ายสั้นๆ จ่ายอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ จังหวะนี้ทำได้ดี จ่ายสั้น จ่ายสั้นๆ จังหวะนี้ทำได้ดี จังหวะนี้ทำได้ดี จ่ายสั้น แย่งบอลคืนมาได้ โยนยาว จ่ายสั้นๆ จ่ายสั้น จ่ายสั้นๆ จ่ายอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ เป็นลูกตั้งเตะจากประตู โยนยาวได้สวย จ่ายทะลุ ป้องกันได้ดีครับ ตั้งเตะจากประตูครับ โยนยาวครับ จ่ายสั้น จ่ายสั้น ยิง ได้โอกาสจบ เซฟได้สุดยอดครับ จ่ายสั้นๆจ่ายอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ เริ่มการแข่งขันครึ่งหลัง จ่ายสั้นๆ จ่ายสั้น อ้าวโดนแย่งกลับแล้วครับ จ่ายสั้นๆ ออกครับจังหวะนี้ลูกออกไปแล้ว จ่ายสั้นๆ เรียบร้อยบอลผ่านเข้าประตูไปแล้วครับ ยิงได้สุดยอดและก็เป็นประตูที่สุดยอดครับ เคลียร์ลูกอีกครั้ง จังหวะนี้แทงทะลุได้สวยมากครับโอ้เซฟได้สวยครับ จ่ายสั้นๆ จ่ายสั้น จ่ายสั้น จ่ายสั้นๆจ่ายอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับจ่ายสั้น จ่ายสั้น จ่ายสั้นๆ จ่ายสั้นๆจ่ายอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ จ่ายสั้นๆ เป็นฟรีคิกครับจ่ายสั้นๆจ่ายอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ ได้โอกาสจบเซฟได้ไม่พลาด จ่ายสั้นๆจ่ายอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับจ่ายสั้นๆ